นี่คือกิลกาเมส เขาเป็นผู้ที่หลงรักในกายกายามาก ซึ่งไม่ว่าจะหญิงใดก็ตาม เขาก็จะหลงรักและพยายามที่จะมีอะไรกันด้วยกันบ่อยๆ โดยเฉพาะหญิงสาวที่จะเข้ารับการแต่งงาน หรือการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับหญิงสาวคนนั้น กิลกาเมสก็จะเป็นผู้ที่จะไปเรียกร้องและเป็นผู้ที่จะมีอะไรร่วมก่อนเป็นครั้งแรกอยู่เสมอ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ไม่โอเค และกิลกาเมสยังเป็นคนที่บริหารบ้านเมืองที่ไม่โอเคด้วยเช่นกัน เขาบริหารบ้านเมืองได้แย่มาก ซึ่งด้วยเหตุผลดังกล่าว ทำให้กิลกาเมสนั้น ถูกพระเจ้าไม่โอเค จึงส่งพระเจ้าจึงส่งเอนคิดูลงมา นี่คือเอนคิดู พระเจ้าส่งเอนคิดูเพื่อที่จะให้ต่อสู้กับกิลกาเมส และทั้งสองคนก็ได้สู้กัน ชิงชิงชิงทั้งสองคนสู้กัน อ่ะฮะ ใช่ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนสู้กันเสร็จแล้ว กิลกาเมสรู้สึกว่า เฮ้ย คนเนี้ยเก่งมาก ก็เลยอยากที่จะเป็นเพื่อนด้วย เขาก็เลยขอยุติ และได้เป็นเพื่อนกับเอนคิดู เป็นเพื่อนนะ เป็นเพื่อน ซึ่งหลังจากนั้น เอนคิดูก็ได้แนะนำกับกิลกาเมสในเรื่องการดูแลบ้านเมืองและการปรับนิสัยของเขา ปรับนิสัยนะ ซึ่งกิลกาเมสก็ได้นิสัยดีขึ้นและปกครองบ้านเมืองอย่างดีขึ้นมาก แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็เกิดกิลกาเมสเกิดการเบื่อ ก็เลยอยากหาความตื่นเต้น ก็เลยไปที่ป่าสนซีดาเพื่อที่จะไปล่าฮูวาว่ากับเฮนคิดู ใช่ เขาล่า เขาก็ไปล่า โอเค ล่า โอเค ซึ่งหลังจากที่กิลกาเมสและเอนคิดูได้ฆ่าฮูวาว่าเรียบร้อยแล้ว ทำให้เขาทั้งสองคนนั้นมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างมาก ชื่อเสียง เสียงเหมือนเดิมอ่ะ ชื่อเสียง ซึ่งส่งผลไปถึงเทพฮิตาหรืออิทรา เขานั้นขออยากขอเอ็นไอ้นี่กิลกาเมสแต่งงาน ใช่ เขาหลงรักในตัวกิลกาเมสมาก แต่กิลกาเมสบอกว่าไม่เอา เพราะกิลกาเมสไม่เอา อิทราเลยไปฟ้องพ่อ หลังจากฟ้องเสร็จปุ๊บ ก็ได้ส่งกระทิงสวรรค์ลงมา หลังจากที่กระทิงสวรรค์ได้ถูกส่งลงมาแล้ว ก็ได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างกิลกาเมสและกระทิงสวรรค์ กระทิงสวรรค์หายไปไหนไม่รู้ ซึ่งระหว่างต่อสู้กันนั้นเอนคิดูได้บอกจุดอ่อนว่ากระทิงสวรรค์เนี่ยมีจุดอ่อนที่คอนะ แทงคอมันเลย ใช่ แทงคอมัน มันตายแน่นอน ซึ่งหลังจากที่เอนคิดูบอกอย่างนั้น กิลกาเมสก็ได้แทงไปที่คอของ ใช่ คอของกระทิง ของกระทิงสวรรค์ ซึ่งหลังจากที่กระทิงสวรรค์ตายนั้น พระเจ้าก็เห็นแล้วแบบไม่โอเค ซึ่งผลที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นผลมาจากเอนคิดู ทำให้เทพเจ้ารู้สึกโกรธอย่างมาก ก็เลยสั่งให้ทำให้เอนคิดูตาย ใช่ น้องตาย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก น้องตาย เอนคิดูตายครับ น้องตายไปแล้ว ซึ่งเมื่อกิลกาเมสเห็นอย่างนั้นแล้ว กิลกาเมสก็รู้สึกกลัวความตายขึ้นมา กิลกาเมสบอก ทำไมนะ ทำไมฉันต้องตายเหรอเนี่ย ฉันเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหม ใช่สินะ ฉันต้องตาย หลังจากที่กิลกาเมสนั้นได้กลัวความตาย เขาได้พยายามหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นอมตะ ใช่ กิลกาเมสอยากเป็นอมตะมาก ซึ่งเขาได้ยินข่าวแว่วมาว่าได้มีชายผู้รอดชีวิตจากน้ำท่วมโลก กิลกาเมสนั้นก็เลยสนใจในชายหนุ่มคนนั้น เขาเลยตามหา อยู่ไหน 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 เขาก็เลยได้ตามออกตามหาไปทั่ว หลังจากที่กิลกาเมสนั้นได้เดินทางผ่านทั้งใต้โลกพิภพ ผ่านเจอแมงป่อง ผ่านหุบเขาแห่งแสงสว่าง และทะเลมรณะมา เขาก็ได้มาถึงที่สถานที่ที่เจอกับผู้รอดชีวิตคนนั้น ใช่ นี่คือผู้รอดชีวิต หน้าตาแบบ นี่ใครเนี่ย หลังจากที่กิลกาเมสนั้นได้พบเจอกับผู้รอดชีวิตคนนั้นแล้ว เขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแบบ โอ้ my god ใช่ เขาตกใจเป็นอย่างมาก เขาเลยได้ถามชายหนุ่มคนนี้ไปว่า เออ มีวิธีทำให้ผมเป็นอมตะไหม พอดีว่าผมกลัวตายมากเลยนะ กิลกาเมสรู้สึกกลัวและได้ถามมันอย่าง อย่างมาก ถามจนทำให้ผู้รอดชีวิตคนนี้รู้สึกอึดอัดและรู้สึกเบื่อ ก็เลยบอกไปว่า เนี่ยนะ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่นายกินไปแล้ว นายจะกลายเป็นอมตะ ผู้รอดชีวิตคนนี้พูด ใช่ และกิลกาเมสหลังจากได้ยินอย่างนั้นแล้ว เขาจึงได้เริ่มออกเดินทาง ซึ่งหลังจากที่กิลกาเมสเดินทางมาได้ยาวนาน กิลกาเมสก็ได้ค้นพบกับดอกไม้หรือต้นไม้ต้นนั้นที่กินแล้วเป็นอมตะ ว้าว สุดยอดสุดๆเลยนะ ในที่สุดฉันก็เจอมันแล้วเห็นไหม กิลกาเมสรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอต้นไม้ต้นนี้ เขาจึงได้เก็บมันมา กิลกาเมสเก็บแล้วนะ หลังจากที่กิลกาเมสได้เก็บดอกไม้ที่กินแล้วอมตะ เขาก็ได้เดินทางกลับไปหมู่บ้านของเขา หินหายไปแล้วลูก กิลกาเมสได้เดินทางกลับไปยังเมืองด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก ลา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  เขาเดินกลับมา ใช่ เขากำลังเดินกลับมาถึงเมืองแล้ว แต่ว่าเขาได้บังเอิญเจองูตัวหนึ่ง ซึ่งงูตัวนั้น ได้ ขโมย ต้นไม้แห่งอมตะของเขาไป ออกมา อืม กิลกาเมสรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เออคุณเป็นเทพอะไรวะ ทำไมถึงโดนงูแย่งต้นไม้ไป แล้วงูนั้นก็บอกว่า ต้นไม้อมตะต้นนี้น่ะเป็นของฉันแล้ว มันเป็นของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มายุ่ง และงูตัวนั้นก็จากไป ใช่ วิ่งไปเลยลูก ท้ายที่สุดแล้ว กิลกาเมส ผู้หลงในกามคนนี้ก็ได้รู้จักตรัสรู้ในสัจธรรมในชีวิต การเกิดแก่เจ็บตายของตนเอง เขาจึงได้ใช้ชีวิตต่อไป ใช้ชีวิตของเขาต่อไป จนกระทั่งเขาแก่และ ตาย จบแล้ว ซึ่งหลังจากดำเนินเรื่องมาได้ทั้งหมดแล้ว สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดไม่ใช่กิลกาเมส แต่เป็น เอนคิดูตาย โอ้ my god น้องตาย ชี้
Put you tempt me. I don't wanna be. Put you tempt me. Put you tempt me. I don't wanna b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 e.